ครับ ยอบช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ ฝนตกครับ โอ้ ดูครับ น้ำหลังบ้าน ดูครับ น้ำในสวนปาล์ม ฝนตกอย่างแรงเลย หน้าฝน หน้าฝนครับ ธรรมดา แต่ว่าดีรถไม่พ้นครับ จอดได้ไม่พรือ ลากจอดเลยหน้าฝน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตกมาก็รวมๆ กันแล้วครับ เป็นเดือนแล้วครับ ตกไปมั่งหยุดไปมั่ง วันนี้ตกแรง หน้าฝน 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 จอด จอด โอ้ ตกแรงครับ น้ำหลังบ้าน โอ้ พอดียกร่องใส่ไป โอ้ ปาล์มก็หลังบ้าน ปาล์มก็แทงนก บางต้นก็เริ่มเป็นโละมั่งแหละ เกือบ 2 ปีแล้วปาล์ม นู่นครับ โอ้ ตกแรง พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ